ค่ะ
แชร์เลยหรือว่าโพสต์การตั้งค่า
แชร์เลยค่ะอานับให้หน่อยสิลูกนี่เทคนิคทำอย่างนี้กระโดดแค่นี้ลูก
น้ำมนต์ไม่ไม่สามารถเชื่อได้หนูกับน้องกระโดดอย่างนี้นะ
ไหนเขาลองด้วย
สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ด
ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสอง
นับไปก่อนดิ
ห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าห้าสิบเก้าเอ็ด
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก้าแปด
แปดสิบเอ็ดสองสามสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
ห้าแปดหกแปดเจ็ด
เก้า
แปดแปดเก้า
โอ้ยได้แปดสิบเอง
ได้เก้า
แปดเก้า
สิบ
แปดเก้า
วันที่สิบสี่อำเภอเฮาไปประชุมสามัญ
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่ง
หมดเวลา
หมดเวลาหนึ่งร้อยแล้ว ตาหนูตา
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
คนละหนึ่งร้อย
เอามา
โอเค อ่ะน้อง
ไม่แบ่งให้หนูสัก
คนละหนึ่งร้อยค่ะ
โอเค อ่ะน้อง
ทำไมไม่ง่าย
แต่หนูไม่กระโดดกระโดดตรงนี้หนูไม่ถนัดรองเท้า
นะ
ถอด
แล้วแต่ลูก
เอาเลยนะ
อือหือเอาเลย
หนูกระโดดไม่เก่งหรอกสอง
เออ
ไม่ได้สองขา
รองเท้าถอดเลย
สองขาหนูกระโดดไม่ได้
เออ นั่นแหละถูกต้อง
โอ้ยมันสิฟาดอัน
มันจะ
ขวดน้ำเนี่ยล่ะ
ก็แม่อยู่ใกล้น้ำมนต์ไง
ได้เท่าไหร่แล้วนะ
ไม่ต้องนับหรอก ถ้าโอเคเอามาโมกำลังพูดแล้วว่าถ้าสะดุดก็เอามาให้หมู
อืม
อย่าไปใกล้หลาย
ใกล้กล้องไลน์
เอาไว้
เป็นไงเป็นหรือยัง
ยังไม่เสร็จเลย
ไปก่อน
กำลังหมุน
ไม่ไม่อยากตรงนี้มันไม่สะดวก
โอ้อย่าลืมใส่เห็ดลงด้วย
แม่ขาแค่สองครั้ง
ไปประชุมที
ทั้งหมดเหรอคะ
ลองบ้างสาม
สามัญ
เป็นอำเภอบอหรือ
น้ำมูใช้แรงมากเลยทุกคน
ตรงกับวันอะไร
หลุดเลย
จะพังอีกไหมเนี่ยข้างนี้
สิบหกวันศุกร์วันพุธ
นี่ได้แล้วกำลังจะเสร็จ
อืม
ลูกนี้มันกินหญ้าลูกนี้มันอยากอ้วก
มันหลุดเหรอ
กำลัง
สามนาทียังสามนาทีแล้วกดปิดให้แม่ด้วยเดี๋ยวมันจะเต็ม
อืมมาแล้วได้แล้ว
เออ
คือพอไปคิดด้วยเลย
โอเค
อืมต้องให้อัตโนมัติเหรอคะปกติมันจะตอนที่เราโพสต์มันจะหุบไปให้เลยเด็กพี่
มันมีเทียหนึ่งมันว่าเอใส่เพลงลิขสิทธิ์
มันขึ้นเลยใช่ไหม
เออเอเลยเฝ้าลบออก
อ่าดีแล้วเปิดค่ากัน
เอาเลย เอาเลย
ของหนูคือกัน
รับทีละสอง
ให้เยใส่แฮชแท็กก่อนบ่
สองสี่หกแปดสี่สอง
มันมันบอกว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์เลยไม่ฟังลบออกเลย
อืมดีแล้วลบเลย
เปิดค่าการมอง
หกแปด
เมื่อหนูคือกันขึ้นสีเหลืองเตือนมาเลย
สองสี่หกแปด
ทำผิดกฎอย่างนี้ก็ฟ้าไปลบ
เปิดค่าการมองเห็น นั่นแหละเรียกกับเฝ้ารูปเลยบัดนี้มันคือว่าไปดื้อไปบัดนี้เอาเฮ็ดจังได
ปกติมันไปให้อัตโนมัติเนาะ
เออเอาเจ้าของเช็คไล่แบบเจ้าของแย่เบิ่ง
โมกระโดดไม่ได้สักทีหรอก มากระโดดเอาจริงที่ไม่ได้เก็บสาย
มันไม่ไปอะปกติมันจะไป.